สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง แม่ออมสิน มาจากแต่วัดมาทำบุญส่งแล้ว วันนี้ก็อากาศดีมาก ลมเย็นโชยเลยอะ เห็นไหม ลมพัดป่าปาล์ม ขอบพระคุณที่เข้ามาฟังแม่ออมสิน ที่คนที่เข้าใจหรือว่าไม่เข้าใจก็ดี ไม่เข้าใจก็ดี ก็ไม่ได้ว่าเนาะ คนที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร คนที่ไม่เชื่อ แม่ออมสินพูดออกไปอะ เว้าออกไปนะพี่น้อง ลาวแน่ไทยแน่ล่ะ ก็บ่เป็นหยังเด้อ มื้อนี้วันพระ เว้าตามความจริงทั้งนั้น แม่ออมสินน่ะ ถ้าแม่ออมสินบ่ได้เว้าความจริง มื้อนี้เป็นวันพระ ขอให้มีแนวเป็นไป ให้ตัวเองนี่มีเป็นไป ความจริงบ่มีเท็จจักดีเลยแหละ <laughs> ข่าวด่วน ข่าวด่วนพี่น้อง อำเภอบ้านแพง อำเภอบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ จังหวัดนครพนมเด้อ แม่ออมสิน ข้ามไปท่าแขกแขวงคำม่วนเด้อ บ้านแม่ออมสิน ลาวสดๆ ร้อนๆ เลยแหละ แม่นผู้ใดเป็นนกสามหัว <laughs> แม่นไปเป็นนกสามหัว เออ บ้านข้อยฮะ ข้อยยังบ่โม้เลย บ้านข้อยมีฮอดแปดหัวพู้น บ่ว่าแต่สามหัว เออ <laughs> โอ้ย เลือดร้อนบ่น้อ เลือดร้อนบ่น้อ เออ แม่ออมสินสิบ่ว่าหยังดอก มื้อนี้มาแต่ทำบุญ <laughs> มื้อนี้อะ มื้อนี้วันอาทิตย์ไปทำบุญนะจ๊ะ นะจ๊ะ เออ เฮ็ดหยัง จักจับติ บ่ได้เว้าให้เชื่อเด้อ สิเชื่ออีดอกทองก็เชื่อไป เออ สิเชื่ออีริบหรี่ก็เชื่อไป นั่นแหละเรื่องของเรื่อง อีริบหรี่ติพ้อง หรือว่าอีดอกทอง <laughs> ตั้งชื่อให้ใหม่เว้ย ไม่รู้นะ คนชื่อริบหรี่อะ จักแม่นผู้ใดละ ริบหรี่ปากบาง ปากบางๆ นะ ริบหรี่ปากบาง ข้อยนี่เป็นขี้ข้าเขาเมื่อก่อนนะ ขี้ข้าแท้ขี้ข้าว่าแหละ เฮ็ดบ่ทันเขาก็ด่า เขาอยากกิน เฮ็ดบ่ทันเขาก็พ้องผัวข้อยค่ะ ให้เตะให้ตีข้อยพี่น้อง ข้อยยอมว่าข้อยโง่เมื่อก่อนนะ ข้อยยอมว่าข้อยนี่เป็นควาย เป็นสัตว์ซะนะหนึ่ง ข้อยบ่ตอบบ่โต้เขา แต่ตอนนี้เป็นหยัง แม่ออมสินจะออกมาตอบมาโต้ มัน 10 กว่าปีแล้วพี่น้อง มัน 10 กว่าปีแล้ว มันแค้นในหัวอกของข้อยนี่ ข้อยสิได้เปิดเผย เปิด ให้ชาวโลก ให้ 10 โลก 20 โลกได้ยิน ต่างประเทศเมืองนอก ประเทศไทย ประเทศลาว ไผมาเข้ามาชมแล้ว จึงได้รู้จัก ไผบ่อยากเชื่อข้อยก็บ่ได้ว่าหยังเด้อ ขอมกขอบใจเด้อ ที่ข้ามาชมว่านกสามหัวสี่หัว บ้านข้อย ข้อยมีฮอดแปดหัว ข้อยยังบ่อวดเลย <laughs> โอ้ย ขำดีเว้ย ขำ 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 อันนี้แหละเขาว่า จักเป็นไผข้อยก็บ่ฮู้ดอก ข้อยคิดว่านี่บ่แม่นดอกคนอื่นเว้านี่ สงสัยอีดอกทองหั้นแหละ อีดอกทองกับอีปากบาง อีริบหรี่ <laughs> มีฮอดอีริบหรี่ติ มี มีแหละ ข้อยตั้งชื่อให้ใหม่ หาตั้งแต่ใส่ชื่อคนอื่นนะ เดี๋ยวแม่ออมสินสิตั้งให้นี่ มักบ่ ชื่อนี้เหมาะสมเนาะ อีริบหรี่ อีริบหรี่ก็ใส่สองชื่อก็แล้วกัน ริบหรี่กับอีปากบาง <laughs> กับอีดอกทองนะ ก็สิบ่เว้าหยังหลายดอกพี่น้อง ก็สิให้ลงช่องเก่าอีกแหละ เข้าไปเบิ่งโลด เข้าไปเบิ่งโลด เข้าไปฟังโลด เข้าไปชมโลด เข้าไปชมกันโลด คันจับคนลาวไปแล้ว แล้วเผยสิทำงานให้แล้ว มันเผยสิทำงานให้อันคนไทยล่ะ คนไทยตัดหญ้าบ่ได้เด้ บ่ได้ตระเวนหาขี่สามล้อตัดหญ้าได้เด้พี่น้องเอ้ย คนไทยน่ะ มีแต่ลาว ลาว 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 ลาวนี่แหละเป็นขี้ข้าทุกวันนี้ <laughs> โอ้ย กูเว้าส่ำนี้ก็สิมาจับกู ก็เชิญที่คนบ่มีบัตรเนาะ โอ้ย น่าสมเวช น่าเวทนา <laughs> จักเชื่อก็เชื่อเด้อ บ่เชื่อก็ซ่างอยู่ บ่ได้เว้าให้พวกมึงเชื่อ อีปากบาง อีดอกทอง อีริบหรี่ ตั้งชื่อใหม่ได้นี่ เหมาะสมที่สุด คนอื่นดีเนาะ บ่งมหัวตัวเองบ้าง ไทยแน่ลาวแน่แหละ เว้าคืออันยายหญ้ายุบก็แล้วกัน เว้าไทยแน่ลาวแน่ ข้อยเป็น คันสิเว้าไทยตรงๆ ผัด ข้อยผัดเป็นลาวพี่น้อง กับข้อยก็เว้าบ่เป็นแน่ความไทยค่ะ เพราะว่าข้อยบ่ได้เกิดอยู่เมืองไทย บ่อนทำมาหากินซื่อๆ อันนี้ สาธุ ขอบพระคุณเมืองไทยนะ ที่มีวันนี้ คนลาวจึงได้มีวันนี้ จึงมีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินพี่น้อง ขอบพระคุณดินเมืองไทย ขอบพระคุณหลายๆ ที่มีเมืองไทย มีเมืองลาว ให้คนลาวทำมาหากิน ข้อยบ่ได้ลบหลู่เรื่องหยังทั้ง โอ้ย บ่คิดซะเนาะตัวเองค่ะ มื้อนี้สิบ่เว้าหยังหลายดอก สิเว้าเกี่ยวแต่ตัวนี้ สิเว้าเกี่ยวแต่ตัวนี้แหละ ข้อยบ่ได้เว้าให้สุเจ้าเชื่อเด้อ ไปเชื่อโลด ไปเชื่ออีดอกทองกับอีปากบาง กับอีริบหรี่นะ <laughs> อีริบหรี่ซะดอก อีริบหรี่เด้อสุเจ้าเด้อ เดี๋ยวนี้อะ อีริบหรี่ค่ะ มันเผยหน้าได้แล้ว เพราะว่านี่มันน่ะใช้เบิดระบบ <laughs> เมื่อก่อนน่ะลี้ซ้ายลี้ขวา ลี้ซ้ายลี้ขวานะ อีริบหรี่นะ ขอโทษนะ ผู้ใหญ่ใจดี ถ้าคนดีจริงอะนะ คือยายตาเด้อ ขอโทษ เอ่ยชื่อว่าผู้ใหญ่ใจดีให้อันพวกอีดอกทองกับอีริบหรี่กินนะ นั่นแหละ เข้าใจผิดแล้ว ผู้ใหญ่ใจดีอะ เข้าใจผิดแล้ว ก็บ่เป็นหยัง แล้วแต่ชอบ ก็บ่ว่ากัน อันนี้เป็นหยังแม่ออมสินจังมาเว้า มันแค้น มันแค้นในหัวอก 10 กว่าปีแล้ว มีหยังมาถามแม่ออมสิน เพราะว่าเคยเป็นขี้ข้าเขาพวกนี้ เข้ามาในบ่อกุ้งอะ ข้อยบ่เคยมาเมืองไทยจักเทื่อ เขาใช้หยังข้อยก็บ่ปาก เขาใช้หยังข้อยก็บ่ปาก เขาเว้าหยังข้อยก็บ่ตอบบ่เถียง อีดอกทองนี่แฮงเต็กนี่มันเว้าใส่ข้อยนี่ เว้าผัวข้อยพะหน้าตาดีหล่อ เจ้าหล่ออีหลี แม่พ่อบักออมสินนี่ทะอิดนะ หล่อแท้หล่อว่า เว้าใส่ข้อย ผีสี่คนว่ะ เบิ่งเด้ปากเพิ่นคือปากคนขี้ควายนี่ นั่นแหละ นั่นแหละ เว้าใส่ข้อยนี่ เว้าคือหมู เว้าคือหมานี่แหละ โอเค เอาไว้พาร์ท 5 ต่อไป เคแน่ เอาส่ำนี้ซะก่อน มื้อนี้วันพระ <laughs> ไผบ่อยากติดตามเบิ่งก็อย่า คนที่ติดตามมีคนมีบุญวาสนา และมีสูงส่งดีที่สุด มีเงินมีทอง คนติดตามแม่ออมสินนะ บ่ได้แม่นคืออันว่าอันมาเข้าเบิ่งแล้วเม้นแนวนั้นเม้นแนวนี้ <laughs> โอเค บายบาย วันศีลมื้อนี้ไปใส่บาตรมา คนที่ติดตามแม่ออมสินขอให้มีความสุขและความเจริญ เอาบุญมาฝากเด้อ ขอบพระคุณมากๆ